สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มวยไทยพันธมิตรครับแข่งขันที่เวทีมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนานะครับเริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาแล้วก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศได้ลุ้นได้ชมได้เชียร์กันทางช่อง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาเช่นกันนะครับแฟนบอลมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมนะครับรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันอีกครั้งนะครับระหว่างเพชรมงคลสิงห์นครแว่นกับธนงเดชศิษย์นายกพันศักดิ์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เพชรมงคลนะครับนักมวยจากอุบลอายุสิบหกย่างสิบเจ็ดซ้อมสิงห์นครแว่นสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทมวยเข่านะครับดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงสู้ดีมีขึ้นตลอดเคยชนะมาล่าสุดชนะคะแนนธนงเดชศิษย์นายกพันศักดิ์ในศึกดาวรุ่งนอสงวนพงศ์สิบตุลาหกแปดต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนตวงพลอยเกียรติชัดชัยในศึกเพชรยินดีต่อยหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ส่วนคู่ชกครับธนงเดชศิษย์นายกพันศักดิ์คู่ปรับเก่ามวยเชียงใหม่ซ้อมศิษย์นายกพันศักดิ์อายุยี่สิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเป็นมวยเตี้ยล่ำนะครับประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงนะครับ ตัวต้นลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับล่าสุดแพ้คะแนนเพชรมงคลสิงห์นครแว่นในศึกดาวรุ่งนอสงวนพงษ์แล้วก็แพ้น็อกยกสามสุวรรณีเกียรติอธิวัฒน์ในศึกมวยไทยพันธมิตรครับ มุมมองผมนะครับคู่นี้ผู้ชนะคาดว่าจะเป็นทางด้านของเพชรมงคลสิงห์นครแว่นเคยชนะมารูปร่างได้เปรียบแล้วก็เสียดสีไปแล้วการยืนระยะดีกว่าจะย้ำแค้นชนะธนงเดชศิษย์นายกพันศักดิ์ไปอีกครั้งครับ แต่ก็คู่สองครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เฮาดงเกียรติบ้านหลาเจอกับดาวิดอามิงมวยไทยในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ เฮาดงนะครับนักมวยรุ่นพี่จากนครศรีธรรมราชอายุสามสิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามซ้อมที่ชอสุกมายิมเป็นมวยบู๊เปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรง วงในปั้มตีดีนะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงล่าสุดแพ้น็อกยกสองโชคดีแม็กจันดีในศึกมวยไทยพลังใหม่ แล้วก็ชนะน็อกยกสี่ฉัตรเพชรเกียรติธงยศแล้วก็ชนะน็อกยกสี่แสงพระจันทร์นภักมวยไทยส่วนคู่ชกดาวิดอามิงมวยไทยรุ่นน้องจากนครศรีธรรมราชเหมือนกันอายุสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าซ้อมสอภูมิพัฒน์เป็นมวยบู๊นะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงเหมือนกันวงในปั้มตีดีสู้ดีมีฮึดตลอดล่าสุดแพ้คะแนนวัชรพลไรซิ่งมวยไทยในศึกมวยไทยพันธมิตรต่อยหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยกสี่กรุงไทยที่เด็ดเก้าสิบเก้าในศึกมวยไทยพันธมิตรต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับแดงเก๋าน้ำเงินสดแล้วก็เป็นมวยสไตล์เดียวกันประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงมุมมองผมผู้ชนะคาดว่าจะเป็นเห่าดงเกียรติบ้านหลานะครับกระดูกประสบการณ์เจนจัดกว่าและก็รูปร่างไม่เสียเปรียบด้วยนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะลูกน้องดาวิดอามิงมวยไทยไปได้ครับ แล้วก็ไปต่อกันที่คู่ที่สามคู่รองน้องคู่เอกของการถ่ายทอดสดเหินลูกสวนเจนกับเพชรเอกสิงห์คลองหลวงในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เหินนะครับนักมวยรุ่นพี่จากจังหวัดตราดซ้อมลูกสวนอายุยี่สิบสองสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่ออกแนวสไตล์คล้ายๆกับจอมโหดนะครับล่าสุดชนะนกยกสองยอดดอยแก้วสำริดในศึกมวยไทยพลังใหม่และก็แพ้คะแนนพันลำสอสมหมายในศึกมวยไทยพลังใหม่ ส่วนคู่ชกเพชรเอกสิงห์คลองหลวงรุ่นน้องจากปทุมธานีอายุสิบแปดสูงหนึ่งร้อยสิบแปดซ้อมธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมเป็นมวยฝีมือนะครับครบเครื่องเดินได้ถอยเป็น เตะหนักต่อยแรงวงในดักเสียบดักแทงดีนะครับล่าสุดแพ้คะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสระชีพในศึกเจ้ามวยไทยและก็แพ้นกยกสี่กล้านรงค์พันพินิจในศึกเจ้ามวยไทย คู่นี้รูปร่างคู่ขี้สูสีทรงสไตล์คล้ายๆกันนะครับผู้ชนะคาดว่าจะเป็นเหินลูกสวนนะครับชอบตรงกระดูกกระเดี่ยวประสบการณ์นะครับลุ้นนับลุ้นน็อกไปก่อนครับท้ายปลายค่อยขยับขยายจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรเอกสิงห์คลองหลวงไปได้ครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องก่อนนะครับมวยพักยกสองสี่ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดในเวทีนะครับบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยต้องมวยพักยกสองสี่สนใจอยากเป็นสมาชิกแอดไลน์ไปที่ แอท พี เอ เค สองสี่ แอท พี เอ เค สองสี่ มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยกสองสี่ขอบคุณไว้ด้วยนะครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับทันเทพสจิตประเสริฐเจนกับเบอร์หนึ่งสสลาชีพในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ ทันเทพนะครับนักมวยจอมฝีมือจากอุบลราชธานีอายุสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยสิบห้าซ้อมที่ค่ายมวยสสมหมายเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีสองแข้งสองกาดดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงวงในปั้มตีได้นะครับมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดชนะคะแนนฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวในศึกเจ้ามวยไทยหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์และก็ชนะคะแนนฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวที่ศึกมวยไทยพันธมิตรหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ส่วนคู่ชกเบอร์หนึ่งสสละชีพนักมวยจากสระบุรี อายุสิบเจ็ดเท่ากันสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับซ้อมค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกรมประกันเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในมีทุกครบทุกอย่างนะครับอาวุธมวยไทย สาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในปั้มตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมเชิงดีนะครับเดินได้ถอยเป็นเหมือนกันล่าสุดชนะคะแนนเทพคามินธนพลลีสดในศึกมวยไทยพันธมิตร ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาหกแปดต่อยหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนฉลามชนโหน่งบางไทรในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ คู่นี้ก็เรียกว่าปาดหัวตัวเท่านะครับส่วนสูงเท่ากันอายุเท่ากันกระดูกกระเดี่ยวพอกันนะครับแต่ว่าทันเทพจะต่อยมาเยอะกว่านะครับผู้ชนะของคู่นี้คาดว่าจะเป็นทันเทพสจิตประเสริฐหรือว่าสนฤมลนะครับ เหลี่ยมนะครับเหลี่ยมเชิงจัดจ้านนะครับเจนจัดกว่านะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะเบอร์หนึ่ง สอสละชีพไปได้ครับแล้วก็ไปปิดท้ายกันที่สามตัวคัดสามตัวชอบศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้นะครับ ตัวแรกชอบไปที่ฮาวดงเกียรติบ้านหลานะครับชอบไปที่กระดูกกระเดี่ยวประสบการณ์การผ่านมวยนะครับแล้วก็ตัวที่สองชอบไปที่เหินลูกสวนหนักกว่าแรงกว่าตัวสามชอบไปที่ทันเทพตอรามอินทาหรือว่าทันเทพสอนฤมลนะครับเหลี่ยมเชิงจัดจ้านกว่าครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ